หันมาเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง
โอ้หลายครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเอส ภูจองครับ มื้อนี้สิพามาเมืองบ่อปลานะครับทิศอูนะครับสิมาถาม ข้อมูลนะครับต่างๆนะครับให้เพิ่นแนะนำนะครับ สำหรับผู้ที่สิหัดเลี้ยงใหม่นะครับ สวัสดีครับทิศอู
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มามาเบิ่งบ่อปลาหลังบ้านพัก ครับหลังบ้านพักวันนี้
ครับ
มื้อนี้ก็ยังบ่ให้อาหารปลาหันมาเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง
โอ้หลายครับ มีจักชนิดครับปลานี่
อันนี้บ่อนี่ก็มีชนิดเดียวครับเป็นปลาดุกล้วนๆเลย อันนี้เลี้ยงมาได้เกือบเดือนแล้ว
อืม โอ้ใส่นี่เกือบเดือนเนาะครับเนาะ
ก็ให้อาหารปลาดุกธรรมดาแล้วก็จะมี อ่าซุ่ม ไล่ไล่แดงจังซี่ก็ให้ไป เพราะว่าทดลองทดลองไปเบิดทุกอย่างครับเพื่อให้รู้ว่า อ่าปลามักอีหยัง มักโปรตีน
อืม
มัก อาหารแบบ ชนิดเม็ดชนิดอ่าชนิด
อ๋อตอนนี้คือเป็นเป็นบ่อทดลองเนาะ
แมนบ่อทดลองครับ เป็นอาหาร ชนิดเม็ดขนาดเล็กนะครับ
อืมใส่นี่นะครับพี่น้อง
สำหรับปลาน้อยอันนี้บ่อนี้ บ่อนี้ก็จะเป็นการทดลอง เลี้ยง ปลานวลจันทร์นะครับเป็นปลานวลจันทร์ครับ
อืม โอ้นี่
นี่
แต่ปลามันจันทร์นี่พอจะบ่ค่อยขึ้นเนาะ
ครับบ่ค่อยขึ้นเป็นปลาขี้อายปลากินพืชครับ
อ๋อ
ตะกี้นี่ใส่ใส่ใส่ดอก แหน่นี่บักหลายเต็มนี่เลยเบิดกินเบิด
อ๋อ แต่ว่าตัวบ่อปลาดุกนี่บ่เบิดเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่น บ่ค่อยกินปลาดุกจะเป็นอ่าปลาที่กิน
แม่นครับ
พวกพวกเนื้อเนาะครับเนาะ
กินเนื้อ
อ๋อคือ
แล้วก็
โอ้แต่คือมีฮอดปลาดุกด้วยบ่นี่บัดนี้
ตัวใหญ่กว่าอีกบัดนี้ตัวบักใหญ่
มันมาได้จังไดครับนี่
อ่าเนี่ยมัน เฮาทายน้ำใส่ใหม่อันนี้ปลาซุปนี้มันสิตื่นน้ำ ตัวบักใหญ่ครับนี่มัน ปลาซุปนี้สิตื่นน้ำ
โอ้มึงเด้อพี่น้อง นี่ตัวใหญ่คักขนาดนี้
ถ้าตื่นน้ำปุ๊บมันจะโดดหนีเลยโดด ก็ต้องระวังครับพอทดลองเบิดทุกอย่าง
อ่าเดี๋ยวมึงมึงกับใส่นี่นะครับโอ้ใหญ่กว่ากันหลายนะครับที่ดู
ครับปล่อยพร้อมกัน
มึงนะครับนี่ใส่นี่กับใส่นี่บัดนี้ เอผมว่ามันอาจสิอาหารบ่พอบ่มันก็เลยใหญ่ซ่าหรือว่า
น่าน่าจะเกี่ยวครับเพราะว่าจำนวนมันหลายโพด
อืมจำนวนหลายครับ
อันนี้จำนวนหน่อยเดียว
เพราะว่าเฮาก็
ประมาณสิบกว่าตัวครับ
เพราะว่าเฮากะบ่ถึงเนาะเพราะมันเป็นการทดลอง
แม่นครับ ทดลอง
อืมนะครับพี่น้องก็มาศึกษาข้อมูลนะครับแชร์แชร์กันเนาะครับเนาะ
บ่อนี้ บ่อนี้ก็ประมาณ ประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตัวครับ มันก็อยู่จังซี่
อืมแต่ว่าให้อาหารนี่แต่ละมื้อเคยเหลือบ่ครับหรือว่าเบิด
เบิดตลอดครับ
โอ้แสดงว่ากินหลายเติบ
กินหลาย
เคยให้แบบเต็มที่บ่ครับแบบเอาจนเหลือ
บ่ครับ ให้แค่แค่มันกินแล้วก็เบิดแล้วก็พอเพราะว่ารอบหน้าเราสิได้ให้แบบพอดีพอดีบ่ให้มัน เขาเอิ้นอิหยังว่ามันมันมันเกิน
อืม น้ำเน่าน้ำหยังเนาะ
อันนี้ ครับ ครับ คันให้เกินเนี่ยน้ำมันจะเน่าคือเอา บัดนี้ ก็มองแผนต่อไปก็คือการขยายบ่อไปฝั่งพุ่นนะครับเป็นเป็นบ่อเก่าเขา
นะครับพี่น้อง ครับโอ้นี่เพิ่นเลี้ยงแต่ก่อนนี่เขาเลี้ยงหยังครับนี่อัน
แต่ก่อนอ่าเขาเจ้าก็เจ้าของบ้านเก่าเขาก็จะเลี้ยงปลานี่ล่ะ
เจ้าของเดิมเพิ่น
แต่ว่าเขาเฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยยกเลิกไป
อื ม อ๋อแสดงว่าล้างไปหลายปีแล้วครับอันนี้คือมาเฮ็ดใหม่
ห่างไปหลายปี บัดนี้ก็เลย คิดว่าการ ปล่อยปล่อยให้มัน ทิ่มซื่อๆมันก็ไร้ประโยชน์ผมก็เลยซื้อซื้อผ้ายาง
ครับ อ๋อ
ผ้ายางนี่หนึ่งจุดห้าอ่า หนึ่ง
นี่ครับ
ศูนย์จุดหนึ่งห้าไมครอน
อ๋อ
ศูนย์จุดหนึ่งห้าไมครอน
โอ้แต่ก็หนาอยู่นะครับพี่น้อง
หนาหนาโอเคครับ ล่อง
อืมหนาอยู่ครับ
อ่า ล่องบอเสร็จแล้วก็
โอ้หนา
อ้องเอาน้ำใส่น้ำใส่จากมือหนึ่งสองมือหนึ่งผมก็ไปเอา ปลาดุกมาจาก ท่าวุ้ง อ่าตัวละสองบาท
อ๋อ ครับ
ตัวละสองบาทมาทดลองประมาณสองร้อยตัว
อืม
อันนี้ก็อะไรก็กินเรื่อย
แต่ว่า
แต่เทียบเทียบขนาดตัวนี้บ่ได้
ครับผมผมว่ามันต่างกันหลายแห่งเลย
แค่นี้เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับ มันหลายโพด
อืม
ปริมาณหม่องนี้มันหลายโพดก็เลยแบบ ต้องจะต้องขยายบ่อที่แล้วก็แบ่งเขาไปฟังคุณแน่
เอ
อาจจะเป็น
เฮาอาจสิ
ที่การแออัดเกินไป
<coughs> ตัวนี้ร้อยห้าสิบเป็นบ่ครับ
ครับประมาณร้อยห้าสิบ
ถ้าเฮาหรือว่าเฮาให้อาหารบ่พอ หรือว่าเป็นแอแออัดโพดมันก็หลายๆอย่างเนาะครับเนาะ
ผมว่ามันมันจะเป็นน่าจะเป็นที่ขนาดขนาดบ่อ
ครับ
ขนาดบ่อเทียบกับปริมาณปลาที่หลายโพด เพราะว่าอันตัวนี้ที่มันโดดขามมาตอนที่เขาเติมน้ำไหม้เข้าไปมันจะเดือดน้ำมันดีดโตขึ้นมาดีดโตขึ้นมาประมาณเกือบเกือบสิบโตมองนี่ เกือบเกือบสามนิ้วเลยเด้
อืม
เลี้ยงพร้อมกันสองฝั่งนี่
ใส่นี่เกือบกินได้แล้วครับนี่เกือบใส่ได้แล้ว
ครับ เกือบใส่ได้
อ่าแล้ว ปลานวลจันทร์ที่ปล่อยในนี่จักตัวครับนี่
ประมาณสามร้อยตัว
โอ้ตัวปลานวลจันทร์นี่อยู่เงียบเลยเนาะ
ก็จังปลาซิวอ้าว ซุมื้อนี่
อืม
จนฮู้ว่าเขาบ่เหมาะกับ
บ่
อ่าบ่อบ่อลักษณะนี้เขาจะต้องเป็นอ่าบ่อใหญ่เป็นบ่อแม่น้ำอะ
บ่ดินบ่ครับสิดีเนาะ
แม่น แม่นเพราะมันเป็นปลากินพืช
อ๋อ
ก็ต้องมีพวกพืชน้ำพืชอิหยังให้กินตลอด แล้วมานี่ปลาซุมนี่มันเป็นปลาประเภทเกี่ยวกับ คล้ายๆสายพันธุ์เดียวกับพวกปลาตะเพียน
อืมกินพืชคือกัน
ปลานวลจันทร์คือปลาตะเพียนครับปลากินพืช
โอ้นี่เงียบไปเพราะว่าลงอีกขึ้นอีกบ่นี่
คือนี่คือเก่า
เติมว่าต้องใส่อาหารหลายเติบนะครับเนาะ
ครับ
ปลาดุกนี่กินอาหารหลายเติบ
นี่ ตรงนี้เข่ามีอิหยังให้เข่ามันก็กินเด้เศษอาหารจังซี่กินเบิด
อืม แล้วที่เลี้ยงมาที่ว่าประสบปัญหานี่ ประสบปัญหาอย่างแน่ที่แนะนำให้พี่ให้น้อง ในการเลี้ยงปลาดุกนี่
อ่าตอนนี้ ตอนแรกทดลองก็คือ ลองมาเบิง อ่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเบิงเทื่อแรกน้ำมันออกคือจะเน่า คักกว่านี้อีกเหมือนจะเน่าเลย
ครับ
ผมก็เลยเปลี่ยนน้ำบัดนี้ลืมเอาน้ำปล่อยน้ำออกเกือบเบิดเลย พอปล่อยน้ำปุ๊บ เปลี่ยนน้ำใหม่ พอน้ำใหม่ใส่ปุ๊บมันสะเดิดออกเลย
ครับ
มันจะดีดดีดหนีเลย
อ๋อ
มันสะเดิดน้ำเป็นเป็นทุก เป็นทุกรอบทุกเที่ยวผมก็เลยแบบ ลองไปศึกษาเบิ่งใหม่ว่าอ๋อปลาแนวนี้ มันเหมาะแก่การอ่าเหมาะเหมาะกับทุกสภาพน้ำ เหมาะกับทุกสภาพน้ำบ่ว่าน้ำจังใดมันก็อยู่ได้
อืม
เป็นปลาที่เลี้ยงง่าย เลี้ยงหม่องใดก็ได้เลี้ยงน้ำจังใดก็ได้ครับ ก็เลย
แต่ว่าคันปล่อยน้ำขุ่นมันสิดีกว่าเนาะมึงแล้ว <coughs> เพราะว่าคันน้ำใสมันมันตื่นเนาะมันเห็นแม่นบ่น่าสิเห็นคนเห็นหยังแบบตกใจ
ครับดีกว่า แม่น แม่นครับ
อ๋อโดยเฉพาะโอ้เฉพาะเห็นบ่อปลาดุกส่วนมากเขาจะปล่อยให้น้ำ
แม่น
น้ำขุ่นไปเลยนะครับ โอ้เห็นข้อแตกต่างนะครับพี่น้องระหว่างสองบ่อนะครับ อ่าเดือนหนึ่งผ่านมานะครับไส้ของปลานี่คือต่างกันแห้งครับเนาะ
ต่างกันแห้ง
ต่างกันแห้ง เขาสั่นอ่าถ้าขยายบ่อต่อไปนี่ อาจจะต้องลงบ่อละห้าสิบบ่ครับหรือละร้อย
แม่นครับประมาณนั้น ก็ลองลองบ่อละห้าสิบเบิ่ง
ลด อืมลดจำนวนลงเนาะ
แม่นครับ
อาหารนี่นอกจากอันนี้ก็เป็นพวกข้าวพวกหยังนี่บ่ครับ
ข้าวก็ได้ครับข้าวข้าวเจ้า
นอกจากอาหาร
ที่เฮา หุงแล้วนะมันเหลือ แต่ว่าอย่าให้หลายครับคันให้หลายมันเหลือเหลือ คันเหลือหลายนี่น้ำเน่า
เน่าอืม
มันจะมีกลิ่นออกมาเลย
ครับ
บางทีก็ผมจะให้ประมาณแบบกำมือหนึงหวานไปมันก็กินกินเบิด
อืมนะครับ
เป็นปลาเลี้ยงง่ายกินง่าย
อาศัยที่เขาขายกันนี่ประมาณจักเดือนครับที่ไอ้ตามตลาด
ประมาณสามถึงสี่เดือนขายได้แล้ว
อืมแต่ว่า
ตามตลาด
อันนี้นะเขาสินะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็สิมาเมืองนะครับว่าอีกจักสามสองสามเดือนนะครับจะมาเปรียบเทียบ
อ่า
ให้พี่ให้น้องเมืองว่าอ่าสีใหญ่ขึ้นปานใดนะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบบ่อนี้กับบ่อนี้ ครับแล้วก็จะเบิ่งปลานวลจันทร์ด้วย
อืม
ว่าลักษณะ โตขึ้นบ่ ครับ
อาทิ
คันคันว่าโตขึ้นก็จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนการเลี้ยงก็คือ จะต้อง เอาไปลงในบ่อดิน ลองเบิ่งครับกับขนาด
อืม แสดงว่า มันก็สิบ่เหมาะกับไอ้อันนี้เนาะครับเนาะอาจสิเอาไปลงน้ำไปลงสระไปลงหยังอันถ้ามันบ่ใหญ่ขึ้นว่าซั่นจ้ะ
ครับ
อันปลานวลจันทร์โอ้ จังซี่เนาะครับมื้อนี้ก็ อ่าอยากฮู้หยังก็คอมเมนต์มาเด้อครับพี่น้องใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมก็สิมาถามเพิ่นแล้วก็สิไปคอมเมนต์ตอบพี่น้องนะครับ อ่าในลักษณะการเลี้ยงเพื่อ ผู้เพิ่นสิเลี้ยงต่อไปบ่ต้องเสียเวลาไปทดลองเนาะ
แม่นครับ
อ่าถือว่าไอ้ทิดอูนี่เพิ่นเป็นผู้ทดลองให้เลยว่า อ่าเฮ็ดจังไดเกิดปัญหาจังไดนะครับ ให้เพิ่นตอบคำถามให้นะครับ สำหรับอ่า ผู้ที่อยากเลี้ยงนะครับก็ลองติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องกดติดตามนะครับ อ่าเพจนะครับอ่าร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube เอส ภูจองนะครับอ่า เอส ภูจอง Channel นะครับ มีหยังก็คอมเมนต์มาได้นะครับ พี่น้องเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาดุกนะครับ หรือว่าเลี้ยงปลานวลจันทร์นะครับ เหมาะกับบ่อแบบใด อ่าน้ำแบบใดนะครับให้อาหารแบบใดนะครับ หรือว่า อ่าบ่อพี่บ่อน้องประสบปัญหาหยังก็มาแชร์กันนะครับ อ่าหรือว่าแนะนำ มาก็ได้นะครับเฮาก็สิได้มาปรับปรุง ให้มันอ่าสมบูรณ์นะครับ อ่าส่วนมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักวันเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าสวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ